ตรงกลางที่เราจะเห็นนะครับ เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ เป็นเด็กวัดองค์สำคัญครับ เป็นเด็กดวงจิตเล็กๆ ที่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ สามารถค้ำจุนพุทธศาสนาได้อย่างงดงามทีเดียวครับ ผมได้นำไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มาดีไซน์นะครับ ใส่เป็นฐานบอกบัว ด้านบนเป็นดอกบัวนะครับ ด้านข้างฉลุลายร้อยล้านพันตำลึงทองทั้งสองข้าง งดงามมากๆเลยนะครับ ด้านล่างดูรายละเอียดของชิ้นงานสิครับ ผมเลือกช่างระดับครูช่างทำงานชิ้นนี้เลยครับ ด้านบนเป็นรัศมีของไอ้ไข่ประดับด้วยเพชรอย่างงดงามครับ ด้านบนหมายถึงการบูชาธรรมด้วยดอกบัวนั่นเองครับ งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เพื่อบารมีที่ยิ่งใหญ่ครับ